ช้อนพลาสติกต้องเลือกซื้อแบบไหนครับ สวัสดีครับ วันนี้ผม จะมาแนะนำวิธีการเลือกช้อนพลาสติกนะครับสำหรับคนที่ทำ Delivery นะครับ คือหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องเลือกนะครับช้อนพลาสติก คือจริงๆแล้วนะครับ ถ้าอันนี้ในมุมของคนที่ไม่รู้นะครับ ของคนที่ไม่รู้เนี่ย ช้อนพลาสติกเนี่ย บอกได้เลยว่านะครับ ถ้าซื้อผิดชิ้นผิดอันก็ทำให้แบบ คมของช้อนพลาสติกเนี่ยไปบาดปากลูกค้าได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ ช้อนพลาสติกที่อย่างดีเลยนะครับ ที่ผมใช้แล้วมัน คือ feedback กลับมานะครับ ลูกค้าแทบจะไม่มีเลยว่าช้อนเนี่ยมันไปบาดปากลูกค้าเขานะครับ ก็เนี่ยตามที่เพื่อนๆได้เห็นนะครับ ก็คือเป็นช้อนตาม้าน้ำนะครับ เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยก็คือที่ผมมาแนะนำก็คือว่าใช้แล้วมันคือไม่มีลูกค้าที่จะคอมเมนต์เข้ามาว่ามันช้อน แบบ ไปบาดปากของเขานะครับ ก็วันนี้ก็เลยอยากจะเอามาแนะนำสำหรับเพื่อนๆที่เปิดร้านโจ๊กอยู่นะครับ แล้วก็กำลังหาช้อนที่ ดีๆนะครับไปใช้ครับ ก็ ผมก็แนะนำช้อนรุ่นนี้เลยนะครับ คือช้อนตามาน้ำครับ ก็รายละเอียดก็ตามที่ท่านเห็นเลยนะครับ ก็แพ็คหนึ่ง นะครับ1ชิ้นเนี่ยนะครับที่ผมซื้อมาเนี่ยก็จะอยู่ที่20ราคา25 บาทนะครับ ก็เพื่อนๆลองอ่านรายละเอียดดูแล้วกันนะครับเนี่ย คืออย่างดีนะครับ อันนี้ผมเพิ่งซื้อมาแล้วผมก็เลยมาลองมารีวิวให้ นะครับ ว่ามันใช้ดีนะครับคือใช้ดี แล้วก็ไม่บาดปากลูกค้านะครับ อันเนี้ย1ชิ้น25 บาทนะครับ คือที่ท่านเห็นเนี่ย25 บาทได้ จำนวน100ชิ้นนะครับเนี่ย ตามนี้นะครับรายละเอียด นะครับ ถ้าให้ผมคำนวณให้ก็จะตกอยู่ที่25 ตังค์นะครับ พอ100ชิ้น25 บาทนะครับ ก็เพื่อนๆท่านไหนที่หาช้อน ดีๆอยู่ก็ลองไป ซื้อช้อนตามมาน้ำดูครับ ผมใช้แล้วก็ถือว่าโอเคครับ ก็เลยอยากจะนำ ข้อมูลแบบเนี้ยมาส่งต่อมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆที่ ขายโจ๊กอยู่นะครับ ก็ลองเอาตัวอย่างที่ผมแนะนำไปลองใช้ดูครับ ลองซื้อมาใช้ดูนะครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่าแถว บ้านท่านก็น่าจะมีนะครับ อันนี้ผมซื้อมาน่าจะเป็นร้านที่ร้านเบเกอรี่นะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองไปหาดูแล้วกันครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีคำถามสงสัยหรืออยากสอบถามก็สามารถคอมเมนต์ เข้ามาได้เลยครับ